OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นองค์กร ออกรายการนี้ได้หมดเลยนะฮะเชิญคุณกิฟซี่ครับมีข้อคิดมาฝาก
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ การด่าคนอื่นว่าโง่ไม่ได้ทำให้คุณฉลาดขึ้นค่ะ
นะลองไปปรับใช้กันดูนะครับสวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวครับ
ผมชื่อกฤษคำฉาครับมาจากแบรนด์ RYPCT-ShirtDesign ครับผม
คุณทำหน้าที่อะไรในธุรกิจ
ก็ออกแบบแล้วก็ถ่ายพวกภาพนิ่ง
ออกแบบเอง
แฟชั่นใช่ครับผมขายเอง
สั่งโรงพิมพ์เสื้อ
ครับผม
นะฮะทำเสื้อด้วยตัวเอง
ครับผม ตัวเองครับ
แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์
ครับผม
แล้วก็ไปขายเอง
ขายเองครับ
ทำทุกกระบวนการเลยในองค์กรของคุณนั้นมีพนักงานกี่คน
มีสี่ห้าคนครับ
สี่ห้าคนนะทำอะไรบ้าง
ครับผม ก็ช่วยกันคิดอ่าคอนเซปต์ของเสื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุกคนช่วยกันหมดเลย
ครับผมแล้วก็
ในการทำตัวนี้สำเร็จ
ขายออกบูธขายครับผม
อ๋อออกบูธด้วยนะคุณตั้งชื่อแบรนด์ของคุณหรือเสื้อของคุณยี่ห้อว่า
RYPC ครับผม
RYPC มันย่อมาจาก
มันเป็นกลุ่มอ่ากลุ่มถ่ายรูปชื่อว่ารากหญ้าโฟโต้คลับอะครับผม
รากหญ้าโฟโต้คลับนะฮะ
ครับผม
เออตั้งแต่ สัมภาษณ์มานี่ผมเพิ่งเคยได้ยินนะฮะ นะฮะ RYPC T-shirt นะครับเจาะกลุ่มเป้าหมาย
ครับผม ก็เป็น street art นะครับผมเป็น
เป็น street art ก็คือเป็นงานศิลปะ
ครับผม ใช่ครับ
ที่ ติดดิน
ครับผม
ว่าง่ายๆเถอะถูกไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ทำเองทั้งกระบวนการเลยทำธุรกิจนี้กำไรประมาณเดือนเท่าไหร่ฮะ
ก็มันแล้วแต่เดือนนะครับผม
อืม
ครับผม
มากสุด
บอก บอกไม่ได้
อ๋อไม่อยากบอกนะฮะเขินๆนิดหน่อยโอเคครับ
<laughs> ครับผม ครับ
art art อย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังร้อยขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือครับแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับติดต่อออกรายการได้ตามเบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอ ไปทำความรู้จักครับวันนี้เจ้าของกิจการนะครับเป็นหนุ่มนะ art art คนหนึ่งเลยนะครับแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือเสื้อ
ครับผม
นะฮะอ่ะไปดูภาพเลยครับเชิญอธิบายเลยครับนี่คือโลโก้ของคุณใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมต้องการที่จะสื่ออะไรเจาะกลุ่มเป้าหมายไหน
ก็คือต้องบอกก่อนตอนแรกอะครับก่อนจะทำเสื้อคือเป็นทีมถ่ายแฟชั่นอยู่แล้วครับถ่ายนิตยสาร
อืม อ๋อ ครับ
ก็เลยทำเสื้อสตาฟขึ้นมาขาย
ครับ
ก็มีคนสนใจเยอะมากนะครับ
อ๋อเริ่มต้นจากเสื้อสตาฟอืมนี่คือ
ใช่ใช่ครับผม นี่คือหน้าหน้า Facebook ครับผม
หน้า Facebook นะครับเสื้อคุณนี่เจาะกลุ่มตลาดกลุ่มไหนฮะ
ครับผม ก็ถ้าเป็นฝรั่งจะเป็นพวกแบบจักรยานพวกสเก็ตสเก็ตบอร์ดอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ๋อครับ
ก็คือซึ่งเสื้อของเมืองนอกมันแพงมากครับ
อืม
ครับผมเราก็เลยทำแบรนด์ไทยเพื่อคนไทยครับ
อ๋อนี่คือนางแบบ
ครับผม
มีนางแบบมาถ่ายคุณด้วยเหรอครับ
มีครับก็จะถ่ายหนังสืออยู่แล้วครับถ่ายนิตยสารประจำอยู่แล้ว
อ๋อเสื้อคุณนี่ลงในหนังสือมาแล้ว
ก็เคยลงครับผม
หนังสืออะไรบ้าง
ก็มีหนังสือของ <tsk> โมโนอะครับผมผมจำไม่ได้
อืมนะครับ
ครับผม
โอ้โหคุณไม่ธรรมดานะครับเนี่ยอ่ะ
ฮะก็วิธีของเราก็คือการจับเหมือนไอ้ลายเสื้อก็คือเอาวิธีชีวิตของคนประจำวันมาออกแบบอะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะผมเชื่อว่าหลายท่านดูเสื้อแล้วสวยและอยากใส่นะครับพอฟังคุณอธิบายแล้วรู้สึกแปลกๆคือเขาจะพูดน้อยๆแบบนี้อาร์ตอาร์ตหน่อยนะฮะ
ครับผม ครับผม ก็วิธีการก็คือไอเหมือนเอาแฟชั่นมารวมกับอะไรเขาเรียก
เออแฟชั่นมารวมกับสไตล์การดำเนินชีวิต
ใช่ครับผม
โดยที่ถ้าเจาะวัยรุ่นเนี่ยต้องต้องทำแนวนี้เลยถูกไหม
ก็
เขาคุณบอก
เราพยายามจะทำแบบให้คนอื่นใส่ได้ด้วยอะครับนอกจาก
คนอื่นนี่คือ
คนที่ผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อแต่ว่าไปถึงไหมไปถึงผู้ใหญ่ไหมหรือว่า
ก็เริ่มถึงครับผม
เริ่มถึงผู้ใหญ่เหรอ
ต่อไปก็กะจะทำให้เป็น pattern มากขึ้นนะครับมีหมวกขายมีรองเท้ามีกระเป๋าอะไรเงี้ยครับผม
อืม ส่งขายในประเทศ
ก็มีคนที่ฟิลิปปินส์ก็สั่งซื้อมาครับผม
สินค้าคุณไปถึงฟิลิปปินส์เลยเหรอโอ้สั่งล็อตใหญ่ไหม
ครับ แต่ไม่ซื้อครับ
ขอบคุณ
สั่งอย่างเดียว
ครับผม
ครับผม
สินค้าคุณขายยังไงฮะ
ก็ขายในแฟนเพจแล้วครับผม RYPCT-ShirtDesign นะครับผม
ครับ ถามจริงเหอะนะมียอดสั่งทุกวันไหม
ครับผม มีเรื่อยๆครับผม
วันหนึ่งคะได้กี่ตัว
ก็แล้วแต่เราทำทันหรือเปล่าครับ
ตัวละกี่บาท
ตัวละสองร้อยบาทครับผม
สองร้อยบาทเดือนหนึ่งสักร้อยตัวได้ไหม
ก็น่าถึงครับผม
สองร้อยตัว
ครับผม
สามร้อย
ยังไม่ถึงครับเพราะว่าเรา
สองร้อยตัวตัวละสองร้อยบาทคุณกิ๊กซี่เท่าไหร่สี่หมื่น
ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับคุณออกแบบทั้งหมดเองนั่งเขียนนั่ง
ใช่
ออกแบบเองอยู่ที่โต๊ะ
ใช่ครับผม
ใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจเท่าไหร่ฮะทำเสื้อทำแฟชั่น
ก็ถ้ารวมหุ้นกับรุ่นพี่ประมาณสี่หมื่นบาทครับผม
ลงคนละสี่หมื่นนี่ได้เงินทุนคืนยัง
แต่พวกนางแบบนี้เขาจะแบบ
คืนทุนยังฮะ
ถ่ายให้ฟรี
คืนทุนยัง
คืนแล้วครับผม
อ๋อเหรอฮะ
เราก็จะต่อยอดเป็นพวกหมวก
แล้วก็เอาไปส่งให้กับนายแบบนางแบบคุณเอาเสื้อคุณเข้าไปให้นางแบบกับนายแบบเขาใส่ได้ยังไงคุณไปเสนอยังไง
ก็คือผมอ่าจะถ่ายหนังสือทุกทุกเดือนอยู่แล้วครับ
คุณเป็นคนถ่ายเอง
ใช่ครับผม
เป็นคนเป็นช่างภาพ
ช่างภาพด้วยครับ
คุณก็เลยยัดเสื้อคุณเข้าไปเฉยๆงั้น
ครับ <chuckles> แล้วก็จะเป็นแบบเองด้วยอะไรเงี้ย <chuckles> ใช่ครับผม
เออ เออใช่นี่นี่คุณเหรอเนี่ย นี่คุณเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณเป็นนายแบบเองด้วยคุณผู้ชมกล้องครับช่วยซูมมาดู
ใช่ครับ
เขาหน่อยนี่ครับสภาพนี่ในสตูดิโอผมที่สัมภาษณ์ไปดูภาพไปดูภาพใน
ไฟมันร้อนครับ <laughs>
ในภาพที่เขาถ่ายแบบนะครับพอถ่ายแบบปั๊บ จะเป็นอย่างนี้โอ้โห เชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present
อืมเอ้ย สวยดีเหมือนกันนะ เอ อ
R Y P C T-shirt. If you are looking for a unique design T-shirt which has street art concept, kindly contact R Y P C T-shirt by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
เออ สรุปง่ายๆถ้าคุณชอบสไตล์นี้ผมเชื่อว่าพอดูดูไปแล้วเราเริ่มชอบแล้วนะฮะ
ค่ะ
อยากจะซื้อมาใส่เนี่ยนะครับจะไปติดต่อได้ที่
ที่แฟนเพจ อาร์ วาย พี ซี T-shirt Design ครับผม
ช่องทางเดียว
ก็มีตามร้านที่ที่เขาเอาไปจำหน่ายครับผม
คือตามร้านที่รับไปเนี่ยไม่รู้ร้านไหนบ้างแต่ถ้าจะซื้อตรงๆก็ซื้อมาที่แฟนเพจเลยนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
อาร์ วาย พี ซี ที Shirt Design ทำเป็นเล่นไปนะฮะวันนี้คุณอาจจะเห็นตัวจริงตัวคนออกแบบมานั่งคุยกันตรงนี้แต่ว่าสินค้าของเขาเนี่ยไปไกลทั่วโลก
ครับผม ครับผม
นะขอบคุณมากครับ
ครับ
นะครับแม่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำตัวติดดินจริงๆนะครับสมกับงานดีไซน์ของเขาแต่ว่างานของเขาไม่ธรรมดา OTOPขายดี SME ขายรวยช่วยคุณนะครับ เฮ้ยสวยนะเนี่ย